ท่านผู้ชมมาไล่เรียงเรื่องนี้กันหน่อยมีต้นสายปลายเหตุนะครับ คือภาพที่เห็นนี่ก็เป็นบรรยากาศความโศกเศร้าภายในบ้านหลังหนึ่งครับเป็นงานศพของนายสมเกียรติชงโคชาวบ้านกลันทะหมู่สิบเอ็ดตำบลสำโรงอำเภอเมืองสุรินทร์นะครับก็มีญาติพี่น้องเพื่อนบ้านนะครับเดินทางมาเคารพศพเป็นครั้งสุดท้ายหลังจากที่นายสมเกียรติซึ่งเป็นพ่อเนี่ยถูกลูกเลี้ยงทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตเมื่อวันที่เจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมา ฝั่งของภรรยาผู้ตายนะฮะก็คือแม่ของผู้ก่อเหตุเล่าว่าวันเกิดเหตุเนี่ยก็ตักเตือนลูกชายเรื่องของการใส่หน้ากากอนามัยเวลาเดินไปไหนมาไหนในหมู่บ้านคนจะได้ไม่กลัวเพราะว่าผู้ใหญ่บ้านเขาตักเตือนแล้วบอกว่าถ้าใครไม่ใส่หน้ากากอนามัยก็จะถูกดำเนินคดีทั้งจำคุกทั้งปรับเงินแต่ว่าลูกชายบอกว่าไม่กลัวติดคุกก็เลยทำให้นายสมเกียรติซึ่งเป็นพ่อเลี้ยงเนี่ยซึ่งนอนอยู่ในมุ้งถามว่ามีอะไรกันคุยทะเลาะเบาะแว้งกันทำไมจากนั้นปรากฏว่าลูกชายเนี่ยก็วิ่งเข้าไปทำร้ายเลยฮะจนทำให้นายสมเกียรตินั้น บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาครับ
แต่ก่อนมันดีทีนี้มัน กินยาจิตเวช
อ๋อ
มันกินยาจิตเวชอยู่
ครับ
สามสามปีสี่ปีแล้ว
เป็น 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 เป็นผู้ป่วยยังไง ซึมเศร้าเหรอครับ หรือว่า
แต่ก่อนไม่เป็นอะไรนะแต่ก่อนมันทำงานดี
ครับ
พอมันอยู่ๆไปมันเป็นยังไงไม่รู้ไม่เข้าใจมันเป็น
อ๋อ เป็นผู้ป่วยจิตเวช
สมองมันจิตเวชค่ะ
อันนี้ก็เป็นคำให้การหนึ่งนะครับต้องไปตรวจสอบกันต่อนะฮะทางพันตำรวจเอกนครผู้รัฐผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรลำดวนบอกว่าได้แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายแต่ทางญาติให้ข้อมูลว่าผู้ก่อเหตุมีอาการป่วยทางจิตทำให้พนักงานสอบสวนต้องนำตัวส่งแพทย์เพื่อตรวจยืนยันนะครับแต่เบื้องต้นผู้ก่อเหตุรับสารภาพว่าทำไปด้วยความโมโหที่ผู้เสียชีวิตนั้นตะคอกใส่ตัวเองครับ